คำแปลพร้อมทั้งแสดงองค์ธรรม การจำแนกโกฏฐาสะข้อกอไก่ ปุจฉา ต่อไปนี้ ยัสสะเวทนาขันโท นุปาชิตถะตัสสะสัญญาขันโท นุปาชิตถาติ เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา นัตถิไม่มี แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในอนุโลมปุจฉา ยัสสะเวทนาขันโท นุปาชิตถะเป็นสันนิฐานบทตัสสะสัญญาขันโท นุปาชิตถาติ
เป็นสังสยะ
เป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มี ฉะนั้นเมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้ว องค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหา ถามว่าเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
พระองค์จึงทรงแก้
น้อง
หายังมะ
พระองค์
จึงทรงแก้โดยปฏิเขปวิสัชนาว่านัตถิซึ่งเป็นคำวิสัชนาห้ามองค์ธรรมของสันนิฐานบท เพราะว่าบุคคลที่เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดในภพต่างๆนั้นไม่มี มีแต่บุคคลที่เวทนาขันธ์เคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้น ยัสสะยัตถะเวทนาขันโทนุปาชิตถะตัสสะตัตถะสัญญาขันโทนุปาชิตถาติ
หรือเวทนาขันธ์ไม่
เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด สัญญาขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่แสดงอง ธรรมใน
อนุโลมนปุถา
ยัสสะยัตถะเวทนาขันโท นุปัชชิตถะเป็นสันนิฐานบทตัสสะตัฏฐะสัญญาขันโท นุปัชชิตถะเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ พระอนาคามีบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิห้าและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิสี่เว้นอกนิฏฐาภูมิ พระอรหันตบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้าสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน
สาธุ
เหมือนกันสาธุค่ะ ค่ะก็จำไปพร้อมๆกันนะเราไปทวนมันจะได้ จำได้เร็วขึ้น สบายแล้วค่ะ ข้อหนึ่งข้อสองต่อไปข้อสามภาษาแปลว่าอะไรนะข้อสาม
โอ้โห มาแล้วมาถึงจังหวัด
หรือว่า
แปลว่า
เวทนาขันธ์
จะ
จะไม่
จะดับ